สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ไปได้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นครกนะคะครกที่แตกๆนะทีนี้ดาวก็เขาแตกแล้วแม่ทิ้งแล้วนะคะแล้วทีนี้ดาวก็เลยไปเอาปูนค่ะเอาปูนมาทาทานะคะแล้วก็ประกบไว้ก็ แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็จะเป็นรอยร้าวแบบนี้นะคะเราร้าวแบบนี้ตัวนี้เนี่ย ก็ร้าวแบบนี้ก็พอดีเลยเราก็เวลาเรา แต่ร้าวแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราจะเอาครกตัวนี้นะคะมาปลูกต้นไม้ค่ะ ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ยก็คือเราร้าวแบบนี้ก็ พอดีเลยนะคะน้ำจะได้ระบายได้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะปลูกต้นอะไรในครกแบบนี้กันค่ะ และวันนี้ที่เราจะปลูกนะคะก็คือเป็นไม้มงคลค่ะที่เราจะปลูกไว้ในครกนะคะที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือต้นรวยไม่เลิกนะคะและที่เห็นอยู่นี่ก็คือรวยไม่เลิกดาวกำลังออกดอกด้วยค่ะนี่กำลังออกดอกเลยตัวนี้เนี่ยเป็นไม้มงคลที่บางคนเนี่ยก็ เอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันนะคะก็คือเวลาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนี่ยเขาก็จะดูตาม แบบว่าจุดๆเขานะบางทีก็เป็นเป็นเลขเหมือนกันนะคะอย่างอันนี้ออกดอกเดี๋ยวก็ คอยดูกันไปเนาะว่าบางคนจะเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาปลูกกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะเตรียมดินใส่ครกที่เราเตรียมไว้ก่อนค่ะ สำหรับดินที่เราใช้นะคะก็คือเราใช้ดินที่เราผสมไว้อยู่แล้วนะก็คือเป็นดินใบก้ามปูผสมกับมะพร้าวสับนะคะแล้วก็ดินด้วยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะแบบนี้ ใส่ให้เกือบเต็มเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะปลูกแบบว่าโชว์รากโชว์โขดเขาหน่อยๆด้วยนะคะ ใส่ดินประมาณนี้เลยค่ะและทีนี้นะคะเราก็จะมาค่อยๆรื้อต้นรวยไม่เลิกของเราค่ะนี่นะคะนี่ต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ดูเอานะคะว่าเราอยากจะได้ต้นไหนอยากเราอยากจะได้ต้นที่แบบว่ากำลังออกดอกต้นนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะเห็นโขดเขาด้วยนะคะเห็นไหมโขดเขาลักษณะนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะปลูกแบบว่าโชว์โขดด้วยนะแล้วก็ตัดแต่งกิ่งรากให้ดูดีนิดนึงค่ะ นี่นะคะแบบนี้ ดึงมาแล้วแบบนี้นะคะทีนี้ หลังจากที่เราดึงต้นมาเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะเอาใบที่ ยาวๆออกมาเลยค่ะให้เหลือแต่ใบสั้นๆเล็กๆที่เราต้องการนะคะใบไหนที่ยาวเกินไปเนี่ยดึงออกแบบนี้ไปเลยนะคะให้หลุดจากหัวเขาเลยค่ะเราจะเหลือไว้เฉพาะใบที่ สวยๆตั้งๆเล็กๆนะคะอย่างอันนี้ก็ดึงออกไปเลยค่ะเอาเฉพาะวิธีนี้เนี่ยเราก็จะได้รวยไม่เลิกที่ใบสั้นสวยกำลังดีเลยนะคะแล้วก็ใบไม่หนาเกินไปด้วยค่ะก็จะเน้นให้เห็น โขดเห็นหัวเขาด้วยนะคะ หลังจากที่ดาวจัดการตัดแต่งใบเรียบร้อยทีนี้เราก็ทำการปลูกเลยค่ะสำหรับการปลูกนะคะ เราไม่ต้องปลูกลึกค่ะ ปลูกแค่ว่าเอาส่วนรากเขาเนี่ยลงไปในดินก็พอแล้วนะคะ อันนี้ดาวก็ประมาณสามหัวนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นพุ่มขนาดพอดีค่ะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต้นเขาจะล้มใช่ไหมดาวจะเอาหินเนี่ยเอามาประคองต้นเขาค่ะ อันนี้ดาวก็ไปหาหินที่แบบว่าเรามีไว้ในบ้านนะ ท่านผู้ชมอาจจะมีเป็นหินเล็กๆสวยๆก็ได้นะ แต่เรามีแบบนี้เราก็จะใช้แบบนี้ค่ะ ก็หาเอาตามข้างๆแบบนี้นะคะ เอามาใส่ค่ะ หินที่บ้านเราก็จะเป็นหินสีขาวๆ เป็นหินทรายหยาบนะคะ ก็คือมันจะก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ใบไหนที่ยาวๆไม่สวยนะคะ เราก็ตัดออกไปค่ะ ให้เหลือแต่ใบที่เล็กๆสั้นๆสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือใบจะสวยทันทีเลยค่ะ ส่วนใบที่เราตัดออกไปแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเอาไปปลูกใหม่นะคะ แค่เอาไปวางๆไว้บนดินเนี่ยก็เป็นต้นเล็กๆขึ้นมาแล้วค่ะ และนี่ก็เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อย แบบนี้แล้วเราก็จะทำการรดน้ำค่ะสำหรับว่านรวยไม่เลิกนะคะ เราจะรดน้ำอยู่ที่อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอค่ะ อันนี้เราก็จะทำการล้างหัวให้เขานิดนึงนะคะ จะได้เห็นหัวขาวๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ไปหาที่ตั้งวางได้แล้วค่ะสำหรับรวยไม่เลิกนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลค่ะ นิยมเสี่ยงโชคนะคะ โดยการดูเลขนะคะ ที่ใบเวลาเขาออกดอกเขาเชื่อว่าช่วงนั้นนะคะ คนที่ปลูกเนี่ยจะมีโชคลาภด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีการในการปลูกรวยไม่เลิกนะคะ ให้สวยทันทีค่ะ จากใบยาวๆนะคะ ก็สั้นแค่นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใบที่เหลือเนี่ย เราอย่างที่เราเคยทำคลิปไปนะ ก็ไปตัดๆ แล้วก็เอาไปปลูกได้อีกนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำการปลูกต้นไม้ที่บ้านนะคะ สวยๆกันดูค่ะ ไม้มงคลงามๆแบบนี้ก็สามารถเอามาปลูกโชว์ประดับได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ